กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องปริ้นนะครับ พกพานะครับสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับ ที่ที่จะแบบขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็ต้องใช้เครื่องปริ้นนะครับ ในการส่งของนะครับ ก็คือวันนี้เราก็จะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นของ flash นะครับ flash flash express นะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องปริ้นของทางบริษัทแฟลชเลยนะครับ ก็คือผมลองสั่งมาใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เลยอยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สั่งซื้อจากใน Shopee ครับ ง่ายมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาตัวนี้นะครับ ถูกกว่ายี่ห้ออื่นด้วยนะครับ
Okay.
ยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ลองไป search ดูนะครับ อยู่กันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ของแฟลชเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถูกกว่าร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ หรือสองร้อยกว่าบาทนะครับ ถูกกว่าถูกกว่าเยอะนะครับ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจเอานะครับ แต่ผมไปเลือกดูมาแล้วก็มีแต่อันแพงๆนะครับ ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ เป็นของแฟลชเลยนะครับ ก็คือปกติผมก็ส่งของแฟลชอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองซื้อมาใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูรีวิวฉบับเต็มกันเลยนะครับ ของเจ้าเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปริ้นพกพานะครับ ปริ้นปริ้นแบบไม่ต้องใช้หมึกนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ รีวิวแบบเต็มๆนะครับ ใช้ผ่านแอปนะครับ ตัวนี้ใช้ผ่านแอปได้นะครับ อ่า แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปเต็มนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปดูนะครับ
อ่า
อันนี้หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่เขาก็จะมีพวกคู่มือพวกอะไรแถมมาให้นะครับ มีสายชาร์จ มีตัวเครื่องมาให้นะครับ อันนี้ก็คือข้างกล่องนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะใช้ได้กับ Android iPhone หรือว่าอ่า Microsoft นะครับ ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าใช้ไฟเท่าไหร่อะไรเนี่ยครับ มีสายชาร์จให้ในตัวนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบาร์โค้ดไม่รู้สแกนอะไรนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าผมลองใช้แล้วก็โอเคนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาดีมากนะครับ นี่นะครับ ข้างในเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ปกติเขาจะมีพลาสติกห่อนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมผมใช้มาเดือนนึงแล้วนะครับทำตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีร่องรอยแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ ก็ตัวนี้ก็มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ผมทำตกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นร่องรอยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเลยนะครับ เครื่องปริ้นยังใช้ได้ปกติดีนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเขียนว่าแฟลตทอยนะครับ จะเขียนว่าแฟลตทอยจะเป็นเหมือนเป็ดนะครับ สีเหลืองสวยงามนะครับ ข้างหลังก็จะมีพวก บอกนะครับ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อ่าภายนอกก็ตัวเครื่องก็จบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีพวกสายชาร์จมาด้วยนะครับ นี่เป็นสายชาร์จ เป็นสายแบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันรีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็คือซื้อใช้เองนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของคู่มือนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ บอกนะครับ คู่มือต่างๆบอกนะครับนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของนี่ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ผมก็เพิ่งดูเหมือนกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับสแกนติดตามร้านค้าไว้นะครับ สแกนติดตามร้านค้าใน Shopee นะครับ หรือใน Lazada นะครับ อันนี้ผมสั่งใน Shopee นะ เขาก็จะมีใบนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกระดาษปริ้นนะครับ เขาก็จะมีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็คือเขาก็จะใส่กล่องใหญ่แบบนี้มาให้เลยนะครับ อ่า แล้วก็กล่องนี้อยู่ในนี้อีกทีนึงนะครับ เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ คือร้านนี้เป็นอะไรที่ดีมาก คือเขาแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมสั่งเพิ่มมาด้วยนะ ผมสั่งเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับ ผมสั่งเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งแล้วเขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการการใส่กระดาษนะครับ การใส่กระดาษปริ้นนะครับ ก็ อ่า มันจะมีลูกศรบอกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับว่าให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปุ๊บ นี่ อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเปิด นี่ครับ เปิดออกมาได้นะครับ นี่เปิดออกมาเพื่อจะเอากระดาษในม้วนๆที่ผมบอกนะครับ เนี่ย กระดาษอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันถูกทางนะครับ ถ้าเรากดปริ้นไปแล้วมันไม่มีตัวหนังสือขึ้นให้เราเปลี่ยนกลับใส่อีกทางหนึ่งนะครับผมก็เป็นมาเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไปเหมือนเดิมนะครับ อืม เลื่อนให้มันเข้าล็อกนะครับ ก็จะมีล็อกของเขาอยู่ครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิววิธีการใช้กันดีกว่านะครับ การใช้ก็คือเราต้องไปโหลด application มาก่อนนะครับเพื่อน application ที่ต้องดาวน์โหลดก็คือ นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Flash Express นะครับ Flash Express โหลดตัวนี้มานะครับ แล้วเราก็ต้องเข้าไปในนี้นะครับ อ่ะพอเข้ามาในแอปนะครับ อันนี้จะไปแบบไวๆเลยนะเพื่อนๆ พอเข้ามาในแอปนะครับ เราก็ให้เราเปิดเครื่อง เปิดเครื่องตัวนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องปริ้นนะครับ กดค้างไว้นะครับ นี่ครับจะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้ นะครับ พอขึ้นไฟสีเขียวอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ก็ ก็ให้เราอะนะครับ เข้ามา ครั้งแรกนะครับ เขาจะให้เราลงทะเบียนนะครับ เราต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนหรืออะไรด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้เราต้องเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธเสร็จเราก็ เปิด ต้องเปิด ที่ตำแหน่งที่ตั้งด้วยนะ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เปิดบลูทูธกับตำแหน่งที่ตั้งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะสั่งปริ้นนะครับ เราก็กดไปที่ อ่า ส่งพัสดุนะครับ ส่งพัสดุเสร็จเราก็ ตอนนี้อันนี้สามารถปริ้นรูปออกมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ว่าปริ้นรูปมามันจะเป็นแบบแนวไหนยังไงปริ้นบาร์โค้ดก็ได้นะครับปริ้นบาร์โค้ดปริ้นรูปปริ้นข้อความนะครับ อ่า นี่แล้วผมจะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองปริ้นรูปให้ดูนะครับ ก็คือปริ้นรูปเราก็กดเข้ามาที่ส่งพัสดุแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเลือกไปที่ อ่า เลือกไปที่นี่ครับ พิมพ์รูปภาพและข้อความนะครับ เราก็กดเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ กรุณากรอกก็คือเราสามารถใส่ข้อความหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะใส่นะครับ แล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะปริ้นรูปให้ดูก่อนนะครับ อ่า เลือกเข้าไปในแกลเลอรี่เลยนะครับ อ่า อ่า นี่ผมจะปริ้นรูปรูปตัวผมเองนะครับ เป็นรูปรูปตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปตัวเองนะครับ ก็กด กดเลือกรูปเสร็จปุ๊บนะครับ เลือกรูปตรงนี้นะครับ เลือกรูปเสร็จ แล้วกดตัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับ เป็นรูปเครื่องปริ้นกดปุ๊บ อ่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเกิดปริ้นออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะสั่งปริ้นเลยนะครับ กดปริ้นทันทีนะครับ อ่ะ เขาก็จะหาสแกนหาเครื่องปริ้นที่อยู่รอบๆนะครับ อ่ะ เมื่อเจอปุ๊บเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ ปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อน เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นรูปภาพเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ เป็นปริ้นได้ขาวดำนะครับ ภาพสีตัวนี้ยังปริ้นไม่ได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกระดาษสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้สามารถ เอาไปติดที่ไหนก็ได้เลยลอกออกติดได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราเอาไปปริ้นใบเสร็จล่ะ ปริ้นใบเสร็จนะครับ ก็ให้เรา ออกไปนะครับ แล้วเราก็ เราก็เข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดไปที่ข้อความนะครับ อ่าปริ้น ปริ้นบาร์โค้ดนะครับ ปริ้นบาร์โค้ดเล็กนะครับ กดเข้าไป อ่ากดเข้าไปปุ๊บพอกดเข้ามาปุ๊บปริ้นบาร์โค้ดเล็กเขาเข้ามาปุ๊บเขาจะให้ใส่นะครับ อ่าที่อยู่ที่จัดส่งของผู้ที่เราจะส่งของให้นะครับ หรือลูกค้าที่สั่งของเรานะครับ แล้วก็เป็น อ่ามีหมายเหตุผู้รับนะครับ ที่อยู่บ้านเลขที่อะไรเงี้ยนะครับ ก็กรอกไปให้หมดเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลอง ใส่ของผมให้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ อ่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ของผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมคัดลอกไปแล้วนะครับ ผมกดวางเลย อ่านะครับ ผมก็กดวางที่อยู่ของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะ จำแนกออกมาเองนะครับ ว่าชื่อเบอร์โทรที่อยู่นะครับ เขาจะจำแนกเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีหมายเหตุนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สั่งปริ้นนะครับได้เลยนะครับ อ่าพอเรากดสั่งปริ้นนะครับ เขาก็จะมีให้ซื้อ ให้เลือกซื้อพวกประกันพวก อ่าพัสดุตีกลับนะครับ หรือว่าคุ้มครองพัสดุเสียหายนะครับ เราจะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ ผม ผมยังไม่ซื้อนะครับ อ่า แล้วเราก็กดปริ้นเลยนะครับ อันนี้กำลังออกมานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ดึงนะครับ นี่ครับ เอาไปติดที่กล่องพัสดุของเราได้เลย นะครับ เพื่อนๆ เราก็ดึงไปติดกล่องพัสดุของเราได้เลยนะครับ อันนี้ นะครับ นะครับ ก็ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไก่ร้องแล้วนะครับ ก็ โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับพอเราเลิกใช้เราก็กด ปิดนะครับ กดค้างเพื่อปิดนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเครื่องปริ้นของเขาก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ของบริษัท flash express นะครับ ใช้คู่กับ application นะครับ flash express นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้นะครับ เราต้องไปโหลดตัวนี้มาด้วยนะ โอเคไหมครับ เราถึงจะเข้าใช้เครื่องปริ้นตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ อ่านะครับ เพื่อนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องปริ้นของเรานะครับ แบบพกพานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าเผื่อใครตัดสินใจนะครับ ที่จะเลือกซื้อนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเครื่องนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันที่ผม search ดูก็ถูกถูกที่สุดแล้วนะนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Kiw รีวิวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ